สาธุอ้าว เอาไม้ถือไว้ ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
สุขภาพไม่ดีค่ะ
ตรงส่วนไหน
มึนหัวทั้งตัวเลยค่ะหลวงพ่อ
ปวดหัวทั้งตัว
มึนค่ะ
มึนหัว
มึนหัวมึนเนื้อมึนตัวค่ะ
ปวดตัวเปล่า ปวดตัวมึนหัว
ค่ะ
ท่านเทวดามีใครทำให้เป็นอย่างนี้บ้าง แก้เรื่องเด็กไปแล้วใช่ไหม
แก้แล้วค่ะ
เด็กก็แก้ไปแล้ว
ต่อก็แก่ไปแล้วค่ะ
มีใครมีวิญญาณอะไรเป็นสาเหตุ
ที่เห็นน่ะท่านเอ๋ย รู้เลยนั่นแหละหนาบรรพบุรุษนั่นแหละพา เขานั่นหนาอยากไปเกิดแล
เธอเป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์
ค่ะ
สุรินทร์เป็นดินแดนแห่งวิญญาณอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บรรพบุรุษเลยนั่นแหละหนาเขาไม่รู้จักหรอกคราต้นตระกูลนั่นแหละท่านเอ๋ย
ใช่
วิญญาณของบรรดาบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมา แล้ว ไม่ยอมตัดขาดกันหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ยอมท่านเอ๋ยแต่ลูกหลานเลยนั่นแหละหนาไม่เคยนึกถึงนั่นแหละคราอยากจะตัดขาดหนานั่นแหละ
แล้วลูกหลานไม่มีสิทธิ์ตัดขาดเหรอ
ก็มันไม่รู้กันท่านเอ๋ยลูกหลานเลยทำผิดนั่นแหละหนอทำตามกันผิดทุกอย่างพอสิ่งที่ถูกต้องหนอมันไม่ทำเอ๋ย
อ้าว แล้วจะต้องให้ลูกหลานชดใช้ด้วยหรือ
ต้องทำพิธีน่ะท่านหนา
ทำพิธี ขอแยกออกจากวงตระกูลเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ผีตระกูล หลายชั่วอายุคน
อืม
เขามากันเป็นขบวน เพราะถือว่า คนใน ตระกูลทั้งหมด เป็นพวกเดียวกันมีสิทธิ์เข้าหากันได้ทุกคน เรียกร้องได้ทุกอย่าง เหมือนกับคนในหุ้นส่วนเดียวกันบริษัทเดียวกัน
ที่
และจะทำอย่างไรได้บ้าง
ทำพิธีตัดกันแหละท่านเอ๋ย ส่งให้พวกข้าเลยนั่นแหละนะ ไปภพภูมิใหม่เหรอคะหรือไม่หนาก็ไปเกิดแล ทรมานเป็นหลายร้อยชาติอยากสิ้นขาดจากลูกหลานแล้วเอ่ยแต่ไม่มีใครทำพิธีนั่นเอาบุญนั้นบวชให้ไปนั่นแล
อ้าวให้บวชให้กี่วัน
50 วันเอ่ย
50 วันค่ะ
เธอจะบวชได้ป่ะ50 วัน
ก็ได้ค่ะ
ได้50 วันแล้วมีอะไรอีก
ท่านเอ๋ยสิ่งที่ดีเลย พวกข้าเลยด้อยปัญญาหนอ ไม่เคยเข้าวัดกันหรอกพอ ถือแต่ผีแม่พ่ออยู่นั่นแหละ มาถึงตรงนี้ได้เห็นนั่น สิ่งสำคัญคือบุญกุศลเอ๋ยศีลสวดมนต์ภาวนานั่นแหละพวกข้าแท้ไม่เคยทำนั่นแหละหนอ จึงจะขอบายสีขอขมา ขอกราบไหว้พระรัตนตรัยนั่นเอ๋ย
เอางี้ เธอก็ไปเอาใบสีมา
มาแล้วแต่
เพื่อขอขมาไอ้ต้นตระกูลกันไป
เอามาที่นี่เหรอคะ
อะไรวะ
นำบายศรีมาที่นี่เหรอคะ
เอานำมาที่ใช่ไหมครับ
แล้วก็เนี่ยแหละก็เบื่อบอกว่า
ขอใบเสีย
เราเป็นคนในตระกูลเราไม่รู้เรื่องเราขออโหสิกรรมเราขอแยกขออะไรขอขมากรรมและเราไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้อีกแล้วเพราะเราไม่รู้วิธีการ
ว่า
แล้วที่ลูกค้าไม่มีนี่เกี่ยวกันไหม
ท่าน ผีต้นตระกูลหรือท่านเทวดาเขามีปัญหาเรื่องการทำมาหากินใครเป็นเหตุใครเป็น คนที่ขัดขวาง
พวกข้านี่แหละ ถ้าไม่ทำเช่นนี้แท้ มันคงไม่แหวมาหาท่านใช่ไหม
บรรพบุรุษเธอนี่แหละไปไล่ลูกค้าออกให้หมด
แล้วที่หัวขยับขยับเนี่ยเหรอคะ
หัวขยับขยับ
เพราะว่าเป็นปิงอ่ะ
บรรพบุรุษรู้ไหมว่าทำไมหัวขยับ
มันคืออะไรคะ
พวกข้าแหละท่านเอ๋ย คุณไม่เคยทำนั่นแหละ
ทุก
ถึงบอกท่านไงเล่า เป็นได้หมดนั่นแหละ เป็นทั้งปิงทั้งงูแหละท่านเอ๋ย เป็นทั้งผีปอบเอ๋ยนั่นแหละหนา
ที่กัดข้างหลังนี่ก็ใช่เหรอคะที่กัดข้างหลังเนี่ย
จะ
ออก
ที่กัดข้างหลัง
เออที่กัดข้างหลังที่เป็นเหมือนหนอนเหมือนอะไรอะ
ไหนบรรพบุรุษบอกไปเลยลูกฐานทำอะไรผิดหรือเปล่า
ก็นี่ไงแหละท่านถึงบอกมันอยู่นี่ไงอยากจะขาดจากกันไป
มีศาสนา ของโลก
พวกข้าไสก็อยากไปเกิดแล ส่งอาการให้เห็นเช่นนั้นแล เพราะไหนแท้ไปหาใครไม่ได้แล พอเห็นมันมีบุญมีทางบ้าง จึงอยากมาบอกท่านเช่นนี้เอ่ย
สรุปแล้วทั้งตระกูลต้องการความช่วยเหลือจากเธอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เธอจะทำให้เขา50 วันได้หรือเปล่า
ได้แบบสองครั้งได้ไหมคะ
ไม่รู้ไปเคลียร์กันเอง
สองครั้งก็ไม่จบสิเอ่ย
ได้ไหมคะ
พวกกูเลยก็อยู่ต่ออีกนั่นสิ
รวดเดียว
ทำไมไม่คิดให้ดี ให้มันจบทีเดียวไม่ได้หรือไร
มันมีภาระที่
เอา
งั้นก็ไม่จบท่านเอ๋ย
บ้าน
อยู่ต่อกันไปเลยอีกนั่น
ไม่จบ ไม่จบ
ไม่จบเลย
แล ไม่รู้อีกกี่ชาตินั่นแท้ ไม่เป็นไรอยู่กันไปต่ออีกเอ๋ย
ถ้า50 วันก็จบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไง
ก็บอกไปแล้วไงเล่า
ก็จบไงจบ
อืมเอาให้จบเลยก็ได้ค่ะ
จบค่ะเขาบอกเอา
จบ
เอาให้จบ
จบเลย
จบก็จบ
เลยค่ะ
เริ่ม
เธอจบทุกอย่างเขาก็จบ
พฤษภาค่ะ
พฤษภา
พฤษภา
ค่ะ
ครับพฤษภาครับหลวงพ่อ
เอาอะไรบ้างท่านตระกูล อะไรวะตระกูลผีฟ้า
ละแม
ตระกูลละแม
ละแมค่ะ
ผีตระกูลละแม
ละแมค่ะ
ละแม
ค่ะ
ละแมไปเหรอนามสกุลเหรอ
เป็นตระกูลผีค่ะ
ตระกูลละแม
ตระกูลละแม
หลวงพ่อตระกูลผีค่ะ
คุณละแมค่ะ
ผีตระกูลละแม
ชาวเขมรเหรอชาวกัมพูชาเหรอ เธอมีเชื้อกัมพูชาป่ะ
ไม่รู้ค่ะสมัยพ่อแม่ค่ะแต่ว่ามันมีหลายหลายภาษาค่ะ
ก็อยู่สุรินทร์นะคะ
แล้วภาษาเหรอ
ใช่
อ้าว ละแมแล้วกันง่ายๆตระกูลละแม อ้าวต้นตระกูลพร้อมทั้งคนในตระกูลทั้งหมด มาร่วมกันรับบุญจากเธอ
ท่านรู้ไหมว่ากี่ชีวิต700ชีวิตเลยหนา
ตระกูลทั้งเธอ700ชีวิต มาเกาะเธอคนเดียว
อืม
เพื่อจะให้เธอ
ให้มันอย่าผวาอย่าคิดว่าเป็นอย่างอื่นเลยเป็นพวกข้านี่แหละตั้ง700ชีวิตเลยสิท่านเอ๋ย
พูดง่ายเรียกร้องความช่วยเหลือจากคนคนเดียวใช่ไหม ตามนี้เธอก็เป็น
ถ้าทำแล้วจะดีขึ้นไหมคะทุกอย่าง
เอาเป็นว่าเขาอยู่กับเธอณเวลานี้
ค่ะ
เขามีความทุกข์เธอต้องมีความทุกข์แน่นอน
ค่ะ
เขาไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นชะตาชีวิตของเธอแล้ว แต่ที่เธอมีปัญหาทั้งหมดเนี่ย เขากันเธอไว้แค่นั้นเอง
อืมค่ะ
เขาก็เหมือนกับว่าให้เธอไม่สบายให้เธอลำบากเธอจะได้มีสติมีใจคิดถึงว่าจะสร้างบุญสร้างกุศลอะไรได้บ้าง เข้าใจเปล่า
ใช่
ไม่มีใครเทวดาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเธอหรอกหลวงพ่อก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเธอหรอกมีแต่ไอ้ตระกูลเธอนั่นแหละมันมาตามเธอ
หลวงพ่อแล้วบ้านที่ขายมานานแล้วยังไม่ได้ค่ะ
บ้านอะไร
เกี่ยวกันไหมบ้านหนูอะ
ทีละเรื่องอะผีในตระกูลเธอไง
<laughs>
ชะตาชีวิตเธอทั้งหมดก็อยู่กับผีทั้งหมดในตระกูลเธอนั่นแหละ
เออค่ะ ค่ะค่ะ
แค่นี้จบ
จ้ะเอาให้จบ
ตามนี้เอาอะไรกันบ้างอาหารการกินเอาเปล่า
ค่ะ
เอา
ตระกูลเธอกินอะไรกัน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะกินอาหารแบบอีสานน่ะแต่ไม่รู้อันไหน
นั่นแหละก็แบบนั้นให้เขาไป
อืมค่ะ
เอาชุดขาวกี่ชุด
ใช่อาหารอีสาน
5 ชุด
ชุดขาว5ชุดเอา
สังฆทาน5ชุด
สุนทรทาน5ชุด อย่างละ5อย่างละ5ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
อย่าลืมดอกไม้บายศรีขอขมานะท่าน
ดอกไม้บายศรีบายศรี 1,000 ชุด ขอขมาบายศรี 1,000 ดอกไม้ก็แล้วแต่
ขอเข้ามาบายสีใช่ไหม เออเขียนให้นะเราจะจำไม่ค่อยได้นะตัวค่ะ
ดอกไม้5 ชุด
ครับ
เอา
ดอกไม้ให้ดอกไม้
ปล่อยสัตว์ได้ไหมท่าน
ปล่อยสัตว์หน่อย
หอยขม5 โล
หอยขม5 โล
กบ 5 ตัว
กบห้าตัวค่ะ
ปลาไหล10 ตัว
ปลาไหล10ตัวค่ะ
ปลาหมอ10 ตัว
ปลาหมอ10ตัวค่ะ
เขียเปล่า
ค่ะได้ค่ะ
ตามนี้
ขออีกอย่างได้ไหมท่าน
ขออะไร
เสื้อผ้าเด็กนั้นได้ไหม
เสื้อผ้าเด็กค่ะ
เสื้อผ้าเด็กกี่ชุด
แบบไหนก็ได้สัก5 ชุดนั่นแหละ
เสื้อผ้าเด็ก
ชุดเด็กห้าชุดค่ะ
เสื้อผ้าเด็ก5 ชุด
5 ชุดครับ
ค่ะ แบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ชุดอะไรก็ได้ต้นตระกูลเธอทั้งหมด700กว่าชีวิต อ้าว เดือนอะไรวะเดือน
พฤษภา
พฤษภา
พฤษภาครับเดือนหน้า
ค่ะ
ทั้งหมดปัญหาชีวิตเธออยู่กับ ดวงวิญญาณต้นตระกูลทั้งหมด700ชีวิตมาลุมเธอคนเดียว
อืม อืม
ตามนี้
ถ้ามีใครมาบวชเป็นเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเราคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ต้นตระกูลไทยเป็นใครเป็น
ใครแบบสมมติว่ามีลูกหลานมาช่วยบวชอะไรอย่างเงี้ย
ลูกหลาน มาช่วยได้ไหม
ลูกหลานอยู่ในเชื้อสายเขาเปล่า
ค่ะ
เธอให้ใครน้องหรือ
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้ปรึกษากันเลยค่ะ
เอาเป็นว่า ไอ้พวกนั้นน่ะ ถ้ามันตั้งใจบวชอ่ะมันก็ได้ผลถ้าไม่ตั้งใจบวชเดี๋ยวก็เสียเวลาด้วยกันทั้งหมดอีกอ่ะ
อืมค่ะ
มาแล้วมานั่งมันเนี่ยเขาเดินกันเขานั่งในสมาธิเขาเดินจงกรมกันแล้วมันมานั่งเหม่อลอยปั่นโทรศัพท์ มันจะไม่ได้แหละ
ที่ว่าโดนของอะไรไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีเธอก็พูดรู้เรื่องไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ตามนี้แหละมีแต่ญาติเธอนั่นแหละ
ค่ะ
ไปได้
ค่ะ
อ้าวเรียบร้อยไปได้แล้วตะโกนขอขอบคุณท่านเทวดา ท่านเทวดาและบรรดาเทวดาน้อยใหญ่บริวารทั้งหลายทีมงานทั้งหลายที่ช่วยเหลือมนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์ ให้พ้นจากทุกข์ขอให้มีบุญบารมี ได้มีฤทธิ์มีเดชได้พบกับความสำเร็จพ้นทุกข์ด้วยการทุกคนทุกท่านเถิด
ถึงเวลาแล้วท่านเอ๋ยจากลาเลยก่อนละนะถึงเวลากล่าวกันแหละคราวนี้นะลาก่อนนะท่านเอ๋ยลาไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่อีกนั่นแหละคราวนี้แท้ลาไปก่อนนั่นแหละหนอคราวหน้ามาใหม่อีกพอคราวนี้หนอขอลาก่อนเอ๋ย
สาธุขอบคุณเทวดาและทีมงานเทวดาน้อยใหญ่ ขอจงทรงพระเจริญ เรียบร้อย